สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับผม มาแล้วครับมาครับ มาดูครับวันนี้แก้วตาจอมแก่นจอมป่วนมาแล้วครับผม วันนี้หนูอาบน้ำเย็นๆแล้ว มาดูความน่ารักของหนูนะคะ
เออ ดี เนาะ มันก็เข้าได้เนาะ มามา เฮ้ย มา ถอยมาถอยมา
ดูครับอาบน้ำเสร็จสปาโคลนนะครับผม
มาพี่เอาสิ เนี่ย
ดูแก้วตาแล้วมาดูปีใหม่ครับอุบุญนะครับผม โอ้ดูครับ เล่นอะไรหนูเล่นอะไรกันนี่ ขยับสองสาวมาอยู่ใกล้กันครับผม รู้สึกว่าสาวใหญ่ของเราขายาวของเรานี่ หันตะก้นมาเลยครับผม ผู้สาวแก้มป่อง เอา สาวปีจะข้ามไปไหนแล้ว โอ้ ดูครับ ปล่อยสองสาวอยู่ด้วยกัน จะเกิดอะไรขึ้นไหม โอ้ดูครับผมวันนี้อิ่มมากเลยน้องบุญ ปีแล้วก็อิ่มมากเลยนะครับผมดูครับผมวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ที่คอยมาเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม สายจวดสายกินเลยนะครับผมปีใหม่ของเราเก่งมากเลยนะครับผม ดูครับ อิ่มมากเลยวันนี้เมื่อเช้าก็ไปวันเกิดน้องบุญนะครับผม หนูอุ้มบุญลงใส่ว่าหนังตาหนูจะหย่อนแล้ว หนูง่วงแล้ว ปีง่วงไหม ปีง่วงไหมคะ นี่น้องอุ้มนี่หนังตาหย่อนแล้ว ดูครับ สองสาวนี้เล่นด้วยกันนี่ สนุกทั้งวันเลยนะครับผม อ้าวอุ้มจะนอนแล้วนะครับ โอ้ดูครับ นอนไกลพี่ไม่ได้นะครับผมต้องเปียกันครับผม ดูครับ เอาจัดไปครับ โอ้เสียงอะไร โอ้ โยเสียงรถควันป้อมนะครับ กำลังทำความสะอาดนะครับผม คึกคักแล้วดีใจแล้วจะได้กลับบ้านแล้วโรงเรียนก็จะเลิกแล้ว ดูครับ เสียงโอเอะโอเอะโอเอะนะครับผม แก๊กแก๊กแก๊กดูเสียงหวานๆอุ้มบุญนะครับผม สองสาวความเฮมาเกิด ดูครับ อยู่กันได้ทั้งวันเลยสองสาวเนี่ย โอ้ทางนู้นเงียบทั้งไม่ปีขึ้นแล้ว นะครับผม โอ้ชายเรือทางนู้นก็มีเสียงด้วย เลือดลัก ดูครับอ้อนพี่แล้ว ดีใจแล้วดีใจจะได้กลับบ้านแล้ว ดูครับ สาวๆหยอกกันนะครับผม วันนี้สนุกมากเลยอิ่มท้องอิ่มใจ
จากพี่โอ้ยจากปานุ่ยนี่ ลงเอากล้วยที่สองหวีแหม ไปเบิ่งมันผัดไปต่อ สีบีไม่ออกนามได้แล้วนะคะสีบีไม่ออกนามขอบพระคุณ
เปลี่ยนกันนอนนะครับปีใหม่ โอ้วันนี้นอนเล่นกับบุ้มบุญเลยนะครับผม โอ้อิ่มตีลูก โอ้น้องอิ่มแล้วพ่อน้องอิ่มแล้ว เช้าก็วันเกิดสายๆมาก็มาเข้าโรงเรียน หนูจะนอนแล้วเด้อโอ้ยคนทั้งคนเรียกกันตื่นเลย โอ้บุ๊บบูอิ่มคักเลยครับดูพุงกลางเลยครับผม นี่ครับผมอิ่มมากเลยนะครับ ดูครับ อุ้ยอีหลาจีนอนเว้นติโอ้ยอีหลาจีนอน โอ้ยมึง โอ้รับอีหลีป่ะนี่ โอ้ยคักขนาดเลยสาวสวยของเรา สาวแก้มป่องน้องสาวเพิ่นกะเอ๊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 ะเรียกพี่ตื่น บับ <laughs> เอาอีกแล้วครับผม โอ้ดูครับกระโลงกระโลงหน่อยกระโลงอุ้มบุญหน่อยโอ้ดังกอกแลกกอกแลกกอกแลกสาวแก้มป่อง โอ้ยลามันนี่นอน ลาสิพักผ่อนเตะโอ้หนูอิ่มมากเลยค่ะนี่ ตาใสแก้วเลยโอ้ยขาไผ่ขาไผ่ อุ้ยขาน้องบุญโอ้ยเพิ่นอยากหยอกหยอกพี่ไว้นี่ สาวแก้มป่อง ปับเบอร์ อาผลทางหมุนกับผู้เบาเลือบ หนุ่มๆเลือบนะครับผมหนุ่มเลือบ เด็กหน่อยอารมณ์ดีขนาดเลยครับ โอ้ดูครับ โอ้บ่ยายเพื่อนๆบ่อิ่มและก็สินอนเว้นล่ะครับผม นอนหยอกกันกับน้อง อุ้ยเสียงใครเสียงใคร ดูครับ สนุกมากเลยครับวันนี้พี่ปี อารมณ์ดีส่วนแม่โมก็อยู่ข้างๆนะครับผม โมเมท้องอยู่ด้านข้าง ดูท่านอนของปีใหม่นะครับผม ภาพบรรยากาศนี้ตอนกลางวันจะได้เห็นได้ชัดตอนกลางคืนก็จะนอนท่าประมาณนี้นะครับผมนี่ท่านอนของเขานะครับผมตอนกลางคืน นอนด้านข้างอย่างนี้ครับผม บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นว่าช้างนอนยังไงนะครับผม เอาละครับเปลี่ยนเชือกเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเชือกนะครับผม ไปเล่นกับโมเมแล้ว ดูครับ หมับโอ้ย ครับ นู่นส่วนน้องดาวก็อยู่ด้านหลังปีใหม่นะครับผมนู่นน้องดาว ดูยังกินตลอดเลยนะครับผมโอ้กินเก่งมากเลยน้องดาวโอ้โหดูท่านอนปีใหม่เอาขาออกไปข้างนอกอีกครับผม โอ้ นอนแบบมีสไตล์ดิอุ้ยดาวมาเร็วดาวมาเร็วดาวมาเร็วปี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  น้องดาวมาเร็วน้องดาวมาเร็ว ลุกทำไมลุกทำไมโอ้ น้องดาวมาเร็วน้องดาวมาเร็วโอ้ย โอ้ นอนหลินนอนหลีขา ตาก็ตีมังกรนะคุณ อุ้ยมือใครมือใคร โอ้ทางนี้ก็เลือดรักครับผม โอ้ ผู้บ่าวเลือดรักผู้บ่าวหนานวล อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูทำอะไรเฮ้ยกระดึบกระดึบกระดึบ โอ้ยเย็นดีครับบรรยากาศยามเย็นช้างเด็กก็ประมาณนี้แหละครับตอนอากาศเย็นๆแต่กินอิ่มแล้วจะนอนเล่นนะครับก็นี่ กินแล้วก็นอนจะได้อ้วนจะใหญ่เป็นสาวไวๆครับผม โอ้ วันนี้หนูไม่เป็นสาวขาเราะนะครับผมสาวกินแล้วก็นอนจะได้โตไวๆ เอาหย่องมาท่าเหลวเลยครับลุกแล้วครับผม โอ้ โอ้โห ป้อนกันครับพี่ เออ ยิ้มแท้เนาะลูกสาวไผเนี่ยเป็นตาสั่งแท้เนาะ ตากะยันยอนแล้วพุ่น อิ่มแห้งครับผม อิ่มหลายอิ่มหลายพุ่น วันนี้อยู่ข้างกับอุ้มบุญนะครับผม โอ้อยู่ ดูดูดู ดูครับดูครับอึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้ยฮอนฮอนบอกกระลงเพิ่นอ่ะฮอนละฮอนละฮอนฮอนละฮอนละฮอนละฮอนเล่นละเต้นละเต้นละเต้นอ่ะปัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัดเออโห งัดงัดงัดเอองัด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  เอา โอ้ยใส่คักเลยครับ อุ้มบุญครับผมบรรยากาศดีครับผมอากาศยามเย็น ดูครับผมสาวสวยของเรา รู้สึกว่าสาวสวยของเรานะครับผม นอนเล่นอยู่นะครับผมเล่นสนุกเลยครับวันนี้ดูครับ อากาศเย็นๆแดดอ่อนร่มจะตกแดดจะตกร่มจะอ่อนโอ้ย อากาศยามเย็นแล้วครับผม
จะได้ไปหรือเปล่า เจ้าภาพคุณชายเลิฟนะคะไม่รู้ว่าจะขึ้นรถได้หรือเปล่า
น้องดาวนี่ครับผม โอ้อยู่หน้าด่างเลยครับผมนี่
เรามารอลุ้นรอ
ผ่านหน้าด่างไม่ได้ครับต้องมาหาผมก่อนดาวครับ ครับก่อนครับก่อนครับก่อน ครับโอ้
เนาะบอกไปแล้วเขาได้เสยนั่นน่ะ
กระเอากระต่ายกับเต่าดอกเด็กดอกเด็กเอาดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กกระต่ายกับเต่าดอกเด็กดอกเด็กเออดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กกระต่ายกับเต่าดอกเด็ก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 โอ้เอากล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปากแตงเข้าปาก เอาครับเลาะครับเลาะ ครับเลาะ เออ
โอเคแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังคาก็
ครับหล่อๆจากน้องดาวนะครับผม นี่ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดสับกระดิ่งกดสับตะไคร้ด้วยนะครับผม กำลังใจให้ช่องน้อยๆพังปีใหม่ Channel ด้วยนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขึ้นหนึ่งกำลังใจนะครับผม ปีใหม่ปีใหม่ไม่ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยขอเสียงหวานๆหน่อยค่ะใจสวย ใจสวย เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ